ปัจจุบัน stemcell ถูกแบ่งออกได้สองชนิดนะคะ ชนิดแรกเขาเรียกว่า stemcell ตัวอ่อน เป็นเซลล์ที่ได้จากตัวอ่อนในระยะแรก เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างไข่ของคุณแม่และสเปิร์มของคุณพ่อ เซลล์ดังกล่าวเนี่ยสามารถพัฒนาไปเป็นเซลล์อื่นๆของร่างกายได้มากกว่า สองร้อยยี่สิบ ชนิดนะคะ ชนิดที่สองที่เขาใช้กันเขาเรียกว่า stemcell ตัวเต็มวัย ในแต่ละอวัยวะจะมี stemcell ที่เฉพาะเจาะจงนะคะ แต่เซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยสามารถแบ่งเป็นอวัยวะใหม่ได้จากเซลล์เพียงไม่กี่เซลล์ หน้าที่ของเซลล์ตัวเต็มวัยนั่นก็คือช่วยเติมเต็มเนื้อเยื่อเซลล์ที่ตายแล้วที่เสื่อมสภาพไปให้ขึ้นมาใหม่ได้นะคะ และปัจจุบันสาเหตุของความแก่ชราเกิดจากการที่ร่างกายคนเราเมื่อมีอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ย stemcell ในร่างกายจะผลิตน้อยลงและเป็นเซลล์ที่ไม่มีคุณภาพ ดังนั้นในประวัติของ stemcell ผู้ที่ค้นพบ stemcell นะคะ คือ บิดาทั้งสองท่านนี้นะคะ ได้รับรางวัลโนเบลได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าหากมนุษย์เราสามารถผลิต stemcell ได้ปริมาณเท่าเดิมและมีคุณภาพเท่าเดิมมนุษย์คนนั้นจะไม่มีวันแก่ ดังนั้นเราจึงมาดูกันว่า ถ้าเราอยากย้อนวัยกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วย stemcell เนี่ยมีวิธีอย่างไร วิธีการแรกก็คือสร้าง stemcell ในร่างกายให้มากขึ้น และวิธีที่สองรักษาคุณภาพ stemcell ที่เรามีให้คงอยู่ได้ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคงคุณภาพได้ดีขึ้น จึงเกิดเทคโนโลยีของ stemcell มาสองชนิดนะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาสกัด stemcell มาจากสัตว์ โดยให้เซลล์ของสัตว์มาแบ่งตัวในร่างกายของมนุษย์นะคะ แต่สิ่งที่คนกังวลก็คือ ยีน ดี เอ็น เอ ของสัตว์เนี่ยจะเข้ากับคนได้หรือเปล่า จะมีโอกาสกลายพันธุ์หรือไม่ ในเวลาต่อมาจึงได้มีการสกัด stemcell จากพืชนะคะ โดย stemcell จากพืชเนี่ยมีหลักการโดยกระตุ้นการสร้าง stemcell ของร่างกายเราเอง ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสกลายพันธุ์ แต่ stemcell ที่สกัดจากสัตว์เนี่ยจะมีราคาที่แพง แต่ขณะเดียวกัน stemcell ที่สกัดจากพืชมีราคาถูกเพราะเนื่องจากว่าพืชมีความหลากหลาย และก็สามารถนำมาปรับใช้ได้อย่างดี stemcell จากสัตว์ยังมีอันตรายอยู่มาก เพราะเนื่องจากว่าในเลือดของสัตว์มีภาวะปนเปื้อนสูง แต่ stemcell จากพืชมีความปลอดภัยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปัจจุบันสมัยก่อนคนเรามักจะคิดว่าถ้าคนเราร่างกายไม่ปกติ ก็ควรที่จะหายาหรือหาคุณหมอ แต่ถ้าเราไม่อยากหาคุณหมอเราก็คือหาอาหารเสริมมารับประทาน แต่ทราบหรือไม่ว่าอาหารเสริมเนี่ยมันเพียงช่วยฟื้นฟูเซลล์เก่าๆ ดังเช่น ถ้าร่างกายของเราเปรียบเสมือนยางรถยนต์ มันก็เปรียบเสมือนว่าวันนี้ ร่างกายของเราโดนตะปูตำยางมันรั่วเราก็เพียงแปะปะยางเท่านั้น แต่วันนี้การที่เรารับประทาน stemcell เข้าไปจะเป็นการกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกาย จึงเปรียบเสมือนการเปลี่ยนยางอะไหล่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเทียบกันได้ว่า stemcell ที่เข้าไปเนี่ยจะทำให้เซลล์ของเราอ่อนเยาว์และเด็กลง ผลัดเซลล์เก่าไปทำให้เราดูเด็กเสมอ เทียบให้ง่ายก็คือถ้าเทียบระหว่างปะยางกับเปลี่ยนยาง ท่านจะเลือกอะไรนะคะ รูปแบบการใช้ stemcell ในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามแบบนะคะ ชนิดแรกก็คือเป็นแบบฉีด ซึ่งดารานางแบบชั้นนำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดธงชัย คุณอ้ำพัชราภา พี่จิ๊กนวรัตน์หรือ เซเลบอีกหลายๆท่านใช้ ชนิดฉีด เนื่องจากว่าเห็นผลทันทีใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้เห็นผลกับทุกส่วนของร่างกาย แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมีราคาแพงสูงนะคะ และต้องใช้แพทย์เฉพาะทางดังนั้น บุคคลเหล่านั้นจะต้องไปยังต่างประเทศนะคะ แต่ถามว่าสำหรับพวกเขาแล้วคุ้มไหม เมื่อเขาร่างกายกลับมาอ่อนเยาว์แล้วเนี่ยทำงานเพียงไม่กี่ชั่วโมงเขาก็มีรายได้กลับมา ดังนั้นจึงเป็นความคุ้มค่านะคะ แต่สำหรับเราท่านๆทั่วๆไปแบบฉีด อาจจะดูราคาสูงจนเกินความจำเป็น ชนิดต่อมาที่เขาพัฒนาขึ้นมาก็เป็นแบบทานะคะ ซึ่งชนิดแบบทาเนี่ยระยะการเห็นผลจะต้องใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ถึงประมาณ หนึ่ง เดือน แต่จุดที่เป็นจุดด้อยของชนิดทาก็คือจะให้ผลเห็นผลได้เฉพาะในจุดบริเวณที่ทา และราคาก็จะอยู่ในหลักพันถึงหลักหมื่น แต่สามารถใช้ได้กับทั่วทุกบริเวณ แบบที่สามซึ่งเป็นแบบที่วันนี้เราขอนำเสนอก็คือแบบกินนะคะ ถ้าเทียบราคาแล้วเนี่ยกับระยะการเห็นผลเห็นผลใน เจ็ด วัน และได้เห็นผลกับทุกส่วนของร่างกายไม่แพ้กับแบบฉีด แต่สามารถจะเติมเซลล์ต่างๆได้ทุกวันนะคะ และใช้ได้กับบุคคลทุกเพศทุกวัยเช่นกันนะคะ วันนี้เรามารู้จักกันก่อนว่าสินค้าของเราที่ชื่อว่า phytosc มันคืออะไรนะคะ phytosc เนี่ยประกอบด้วย stemcell จากพืช สาม ชนิดนะคะ นั่นคือแอปเปิลเขียว องุ่น และก็ stemcell จากดอกไม้ แต่ยังมีสารพรีเมียมอีก หก ชนิดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร วันนี้การที่จะนำ stemcell สกัดออกมาและเข้าสู่ร่างกายได้เนี่ยเขาจะต้องใช้เทคโนโลยีชนิดหนึ่งที่เขาเรียกชนิดนี้ว่า phytoscell ทำให้ stemcell ที่เราได้จากพืชอะค่ะ เอาสามารถนำทดแทนเซลล์ในร่างกายที่เราเสื่อมหรือหมดอายุลงไปได้ โดยวิธีการของเขาเนี่ยจะนำส stemcell ที่สกัดมาได้ใส่อยู่ในไลโปโซมนะคะ ซึ่งเป็นถุงไขมันสองชั้น เมื่อเข้าซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยจะดูดซึมได้เร็ว ตัวอย่างของดาราและเซเลบต่างชาติที่เขาใช้กันก็อย่างเช่น อดีตภรรยาของ เอ่อท่านบารักโอบามานะคะ หรือว่าจะเป็นเซเลบอย่างเช่นคุณกวินเนตแพทโทร เจนนิเฟอร์โลเปส แล้วก็คุณเฮเรนมิเรนนะคะ ซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยได้ใช้นวัตกรรมนี้มานานแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ stemcell จาก Apple นะคะ เราใช้เทคโนโลยีจากสวิสนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งปีนะคะ เรามาดูกันว่าวิธีการทำงานของเขาเป็นอย่างไร แอปเปิลพันธุ์นี้เขาจะเรียกเป็นแอปเปิลพันธุ์อุดไวเดอร์นะคะ เป็นแอปเปิลพันธุ์พิเศษที่มีรสเปรี้ยวจัด ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วไม่มีใครนำมารับประทาน แต่เป็นแอปเปิลที่แปลกมาก คือสามารถที่จะซ่อมเซลล์ตัวเองขึ้นมาได้ อย่างเช่นเมื่อเขาถูกหนอนหรือแมลงเจาะไชเนี่ย เขาสามารถที่จะซ่อมเปลือกเซลล์ผิวเขาขึ้นมาได้ใหม่ เราจึงได้นำสารสกัด stemcell จากแอปเปิลพันธุ์นี้นะคะนำมาใช้ เป็นส่วนผสมสำคัญนะคะ มาดูลักษณะการทำงานของเขานะคะ เมื่อ stemcell ได้ซึมเข้ามาถึงระดับเนื้อเยื่อของร่างกายของคนเราแล้วเนี่ย มันจะเร่งการผลิตการผลิต เซลล์ใหม่ๆขึ้นนะคะ และเมื่อมีการผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นปุ๊บ มันก็จะผลัดเซลล์เก่านะคะ ค่อยๆดันออกไปอะค่ะทำให้ผิวเซลล์ชั้นนอกเนี่ยถูกผลัดเปลี่ยน และก็จะขาวใสขึ้นอย่างชัดเจนในระยะเวลาประมาณ สิบห้า วันนะคะ stemcell ชนิดนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นส่วนผสมสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเรากลับมาดูอ่อนเยาว์นะคะ ต่อมาเราจะมาดูกันว่า stemcell จากนวัตกรรมอันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ stemcell จากองุ่นนะคะ ดังที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเมื่อองุ่นมันโดนแสงแดดเนี่ยมันจะต้องเหี่ยวเฉาใช่ไหมคะ แต่องุ่นชนิดนี้เนี่ยมีมีชื่อพันธุ์ว่ากาเม่ เป็นชนิดที่แปลกมากเนื่องจากว่าที่เปลือกขององุ่นเนี่ยค่ะมีสารที่จะช่วย ฟื้นฟูเซลล์ผิวทำให้ต่อต้านต่อรังสี ยู วี ได้นะคะ เมื่อเรานำมาสกัดแล้วเนี่ยและเมื่อสารของ stemcell ตัวนี้ เข้าสู่ลงเซลล์ผิวของเรา มันทำปฏิกิริยาดังนี้ค่ะ โดยทั่วไปเมื่อเซลล์ผิวเราโดนรังสี ยู วี เนี่ย ร่างกายของคนเราจะเกิดการต่อต้าน แล้วก็สร้างเม็ด เม็ดสีเมลานินสีเข้มเพื่อปกป้องนะคะ แต่เมื่อเราได้รับประทาน stemcell ที่มีส่วนผสมขององุ่นชนิดนี้เข้าไป สิ่งที่มันจะไปช่วยนะคะ มันจะช่วยเร่งการผลัดตัวเช่นกัน ทำให้ผิวของเราเนี่ย มีการแบ่งตัวมากขึ้นและระงับการสร้างเมลานินสีผิวเข้มนะคะ และที่สำคัญจะทำให้ผิวเราเรียบตึงริ้วรอยต่างๆจึงจางลงอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งที่สำคัญสองพันนี้ก็คือจะช่วยต้านรังสี ยู วี นะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่ stemcell ของเราใส่เข้ามาเนี่ยให้ผลอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อคุณทานไปได้ไปในคืนแรกนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกเลยก็คือการหลับลึกนะคะ และเนื่องจากสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ และยังช่วยรักษาในส่วนของเส้นเลือดขอดนะคะ ทำให้ผู้ที่มีความเครียดหรือผู้ที่นอนไม่หลับเนี่ยสามารถผ่อนคลายได้นะคะ เมื่อทานไปสามวันเนี่ยผิวจะลื่นขึ้นด้วยสารสกัดจากเปลือกสนนะคะ เปลือกสนตัวนี้เนี่ยมันช่วยบำรุงผิวพรรณและยับยั้งการสลายตัวของคอลลาเจนและอิลาสติน ผิวจึงเรียบขึ้นและจุดด่างดำลดเลือนนะคะ ในเจ็ดวันริ้วรอยต่างๆจะเรียบเนียนขึ้นด้วยสารสกัดจากแอปเปิลเขียวองุ่นแดงและดอกไม้นะคะ ดอกไม้พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พิเศษที่มีกลิ่นหอมในตัว แต่ช่วยลดการสลายตัวของคอลลาเจนและกระตุ้นการสังเคราะห์อิลาสตินนะคะ ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงและร่องลึกจางหาย ใน สิบห้า วันเราใช้สาร แอลกลูตาไทโอนนะคะ ร่วมกับอะเซโรลาเชอรี่เนี่ย จะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวทำให้ผิวขาวขึ้น และก็มีเลือดฝาดขาวอย่างเป็นธรรมชาติอมชมพูค่ะ เมื่อทานครบ สามสิบ วันนะคะ ด้วยสาร แอลซิสเตอีนเนี่ย ร่างกายปกติสามารถสร้างได้นะคะ แต่สร้างได้ไม่เพียงพอ สารตัวนี้จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันทำให้การทำงานของเม็ดเลือดขาวกำจัดแบคทีเรียและไวรัสได้ดีขึ้น และร่วมกับสารแอสตาแซนทีนในสาหร่ายแดง ปัจจุบันแอสตาแซนทีนเนี่ยถูกจัดเป็น super antioxidant นะคะ ทำให้ ถ้าร่างกายคนใดมีแอสตาแซนทีนรับเข้าไปเพียงวันละหนึ่งมิลลิกรัมเนี่ยจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ และปราศจากโรคร้ายและมีอายุยืนมากขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างผลลัพธ์อันน่าทึ่งจากผู้ที่รับประทาน phytosc ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าปัญหาเรื่องจุดด่างดำริ้วรอย หรือว่าความหย่อนคล้อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาหรือปัญหาการด้านของส้นเท้า ข้อข้อศอกต่างๆเนี่ยลดลงชัดเจน อย่างอันนี้จะเห็นได้ชัดในเรื่องของรอยหลุมสิวนะคะ ความขาวกระจ่างใส แล้วก็ ในเรื่องของแผลที่บางท่านอาจจะเกิดการแพ้สารที่สเตียรอยด์ที่ใช้บนใบหน้านะคะ ปกติแล้วจะรักษาได้ยากมาก แต่จากการที่ทานด้วย phytosc ของเราเนี่ย คุณก็สามารถที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้ จะเห็นว่าเคสต่างๆมีมากมายนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนี่คือ นอกจากที่เราจะมี stemcell เป็นสินค้าสุดยอดแล้วเนี่ย ปัจจุบันในเรื่องของน้ำหนักเนี่ย เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยกังวลได้เช่นกัน และส่วนใหญ่ปัญหาที่จะเห็นได้ชัดก็คือ เรื่องที่คาดไม่ถึงหรือบริเวณพุงนั่นเองนะคะ วันนี้เขาได้บอกเลยว่า ถ้าเราสามารถลดพุงเราสามารถลดโรคลงได้ อันตรายจากการที่อ้วนลงพุงเนี่ยเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานความดันอัมพฤกษ์หัวใจขาดเลือดและไขมันในเลือดสูงนะคะ การที่เราอ้วนอ้วนมาจากไหน อ้วนมาจากปริมาณแคลอรี่ที่เรารับประทานเข้าไป จะเห็นได้ว่าไขมันเนี่ยที่มันอุดตันเนี่ยมันสามารถอุดตันในหลอดเลือดในช่องท้องแล้วก็ใต้ผิวหนังนะคะ คนที่อ้วนลงพุงมากๆเนี่ยจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อน้ำระดับน้ำตาลในเลือดสูง จะทำให้ท่านเป็นเบาหวานขั้นต้นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย บริษัทเราได้นำนวัตกรรมพิเศษที่ว่าคุณลดน้ำหนักและคุณไม่เหี่ยวไม่ย้อยด้วยคอลลาเจน แต่มีฤทธิ์ในการสลายพุงท่านโดยตรงนะคะ ดูกันว่าวันนี้ไขมันในตัวของท่านอยู่ที่ระดับไหน นะคะ Blue Change คอลลาเจนพรีเมียมจะมีส่วนผสมสุดยอดถึง สิบเอ็ด ชนิดนะคะ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของไขมันเดิม โดยที่ทานไปแล้วไขมันเลวจะถูกขับออก และไขมันดีเนี่ยจะถูกกระตุ้นโดยที่กล้ามเนื้อคุณไม่เหี่ยว และคุณยังรู้สึกสดชื่นไม่อิดโรย ไม่มีการโยโย่นะคะ วิธีการทานง่ายมากๆ ชงน้ำเย็นวันละหนึ่งซองพร้อมอาหารเช้าหรือมื้อหนักเท่านั้นนะคะ ค่ะ วันนี้ด้วยสินค้าดีๆ ก็ขอให้คุณได้ทดลองใช้นะคะ แล้วคุณจะประทับใจแน่นอน ขอบคุณค่ะ